อันนี้เด้อแต่ว่ากัมันก็บ่ได้แปลคือเก่าละแต่มันสิมาแบบใดบ่ฮู้แล้วมันบ่มาบ่ฮู้
อันนี้ฝันว่าปู่เข้ามาบอกหรือว่าไงครับ
บ่ ฝันว่าอันสิแจ้งแล้วลูกที่แรกสิลูกมาเหยาจะบอกไปบอกไปไปเสียบ อันไปเสียบไฟใส่ก้านห้อนสิกินยาจ้าจองน่ะก็เลยมานอนตัว
ครับ
สิแจ้งเรานอนไปผัดเสือกไปคือจังฝันฝันเห็น
ครับ
ว่ามีรถมาจอดอยู่หน้าเฮือนเจ้าของ
หน้าบ้าน
รถเก๋งไดคันใหม่ๆเลย
อืม
ป้ายแดงสดทั้งสองคัน จอดซ่อนกันอยู่นะจอดว่าคันอยู่หมองนี้คันหนึ่งอยู่หมองงานคันหนึ่งนะ
ครับ
อ่าจอดนั้นเอาหัวเอาเอาหัวหันหน้ามาหากันหันหน้าเข้าหากันคันหนึ่งหันหน้าไปคันหนึ่งหันหน้าเข้ามาตองในยางไปใบใบใบของรถมันมีแต่รถรถใหม่ๆคันคันงามๆมีแต่ป้ายแดงทั้งสองคัน
ครับ
โอ้มักเว้ยมักกูกันนี่คือเบ็ดกูกูมารถมันงามเหมือนกันเลยก็เลยเอิ้นคนขายเด็กมา
มานอยู่เนาะ
อัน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 รถจะดีก็ซื้อไว้ตั้งแต่มือมือเอามาถ่ายไปดิ
อืม
ศูนย์สองหนึ่งศูนย์สองมันออกสองสองศูนย์สองเนาะ
ครับ
ยัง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 ไปซื้ออยู่ใดเลขยังไปซื้ออยู่ดูหนึ่งศูนย์สองดูใดมักนะแต่มันบอกมันออกสองศูนย์สอง
สองศูนย์สองบริษัทกับสามตัวแตกครับผม
อืม อาจารย์สามตัวใจตี
แต่สองตัวก็เน้น เน้นให้แล้วก็ศูนย์สองตัวเดียว
เน้นแน่ศูนย์สองนี่แหละ มันก็ อ่าตัวเดียว
ถ้าใครดูคลิปนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าโมเมว่าถูกนะ อันนี้เรื่องจริงครับ
นี่อันสี่โต้คือคือคือธรรมดาเลขมันจะเลขสามโต้ทะเบียนเพิ่นก็สิจำได้
เนาะ อืม ครับ
กันแนวกันแนวมันจอดจอดอยู่ของยืนอยู่หม่องเดียวก็เลยแนมเห็นทั้งสองอันนะนั่นมันเห็นทั้งสองทะเบียนนะ
ครับ
ขั้นแรกขั้นแรกนะครับทะเบียนศูนย์เจ็ดเก้า
อืม สามตัวเลย
สามตัวทีนี้อันอีกคันหนึ่งมันหันหน้าขวากันนะ
รถ ครับ
นี่คันหนึ่งอีกคันหนึ่งห้าสี่สาม
อื
นี่ครับแต่ว่ามันมันมันจะเป็นจากไหนมาน่ะมาสมาศูนย์เจ็ดมาศูนย์เก้าก็บ่ฮู้
ม แล้วบ้านเลขที่ลุงต้อยอ่ะ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบสอง
เอออย่าลืมเขียนบ้านเลขที่นะครับเพราะว่าผมดูแล้วเขามาจอดหน้าบ้าน
บ้านเลขที่ อืม
เขามาจอดหน้าบ้าน บ้านเลขที่นะ นี่ฮะ แต่งวดนี้มีตัวเน้นให้เหมือนเดิมไหมครับ
นั่งนั่งนั่งพอประจันเสียงเพิ่นแต่ว่าเสียงแต่ว่าเสียงต้นตัวนี้เด้อเพิ่นเพิ่นมาบอก
อืม อันนี้คือขับรถมานะครับ
อ่าตัวนี้ต้นต้นนี้บ่บ่เห็นคนขับ
อ๋อ
แต่เห็นแต่รถ
แต่งวดก่อนนี่ให้จริงๆฮะให้ศูนย์สองตรงๆด้วยนะครับ
อืม แล้วก็
อืม
มันคีเนาะเจ็ดสอง
อืม
ครับสาม นี่ครับ
อืม
มันที่เจ้าของ
เดี๋ยวจะหันให้ดูก่อน อ่า ดูพร้อมๆกันนี่ นะครับ
แต่แม่นมันแต่แม่นมันเข่านั่น เจ้าผมมักผมมักตัวนี้นะมักหาสามนะมักหาสามสี่สามจริงๆนะแต่ตัวนี้ผมไม่ใช่เจียงเจียงตัวตัวนี้ เมื่อผลว่าไป ไปได้ไปไปหาปลาขอน
ครับ
ไปได้กุ้งกับปลาเซลมา ของสำเนี่ย ของสำเนี่ย มันมันปลามันขอนอะไรมากด้วยครับ
อืม เลขที่ลุงมัก สองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยเมื่อกี้
สี่สาม
นะ
แล้วก็ ห้าสาม
เขียนวันที่ด้วยเด้อวันที่ไหนหนึ่ง
เดี๋ยว วงกลมเนาะ
ครับสี่สามห้าสาม
วงกลมตัวนี้
อืม
ตัวนี้เด้อครับพอเสียงขึ้นผันผันมาไป
ได้กุ้งได้ปลา
ได้กุ้งกับป้าเสียงมือนี่เสียงมือขึ้นเนี่ย
อืม
เพิ่มนี่เสียงขึ้นเที่ยวละ
ครับ วันที่สิบหก
เป็น วันที่สิบหก
เดี๋ยวผมจะหันให้ดูชัดๆนะครับสักครู่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ร่วมติชมหรือว่าดูรายการนะฮะบางสิ่งบางอย่างก็ขอโทษขออภัยนะครับแต่สำหรับงวดนี้ ไม่แน่มาอีกแน่นะครับ
โมโหว่าจะมาหาบ่มาแต่ผมฝันในแบบนี้นะ
อืม
ถูก ตัวคอเนาะ
ใช่ครับ เราก็ยังตามกันต่อครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ
เออเริ่มไป นั่นน่ะคนพิการมันเริ่ม พอ พันนี่เลยฝันว่าเพิ่นมาบอก มาบอกตัวนี้เด้อ นี่เด้อ
เน้นตัวใดเนาะบัดนี้ปึ๊บ เดี๋ยวจะหันให้ดูนะครับ
นี่มาบอกมันขึ้นเอง
เมื่อคืน
อ่า
โอ้เพิ่นมาเติมให้อีกแล้ว
อ่าแบบนี้
เติมเน้นๆให้อีกแล้ว
นั่นนะแบบนี้
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
เพิ่นมาบอกมันขึ้นนี่ตัวนี้
ผมผ่านช่องทางนะครับนี่ครับ
ระวังเด็กหนึ่งกับเจ็ดนะครับคือเก่าครับ
เดี๋ยวกลับให้
อะไรครับ
เจ็ดสี่สาม
อ่า
กับหนึ่งสี่สาม
อ่าอะไร
นี่
อ่าวงเนาะ
อืม
นี่นะครับ ตัววงนี่นี่ตัวนี้
อื ม
ระวังเลขระวังเลขระวังเลขตัวนี้นะครับ
ยินดีด้วยครับสุกัญญาอินพิษถูกรางวัลที่ห้าจากกระเป๋าตังค์ครับผมยินดีด้วยครับโชคดีด้วยครับ
นี่ ระวังเด้อครับ
อืมกลับไม่พร้อมกลับคือเก่า
ที่สาม ครับไปกลับเด้อครับบ่แม่นไปแล้วบ่กลับ
อืม
นี่ครับ
เพิ่นมาบอกเลยบอก
นางไปพอไปพอกันอยู่หมองกันเอาปลาขวาน
ละคร
อ่าก็เลยว่าเลข เอ๊ะสิซื้อเลขตัวนี้วันนี้เออมึงซื้อไปได้เลยมึงซื้อลงซื้อเบิ่งเด้อ หนึ่งสี่สามเด้อผมว่า นี่ละ
ดูเป็นแนวทางแล้วให้